การทำความสะอาดตาข่ายดักฝุ่นและครีบระบายความร้อนสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถเกี่ยวนวดข้าว ต้องดับเครื่องยนต์และล็อกเบรกทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน การทำความสะอาดตาข่ายดักฝุ่นและครีบระบายความร้อน ควรตรวจเช็คการอุดตันและทำความสะอาดก่อนหรือหลังใช้งานทุกครั้ง โดยสามารถทำได้ดังนี้ ต้องดับเครื่องยนต์ทุกครั้งก่อนตรวจเช็ค และล็อกเบรก ถอดฝาครอบด้านข้างของถังบรรจุเมล็ดข้าว และเปิดฝาครอบด้านข้างห้องเครื่องยนต์ออก ถอดตาข่ายดักฝุ่นออกมาทำความสะอาด โดยการใช้ผ้าเช็ดให้สะอาด ถอดแผงระบายความร้อน ทำความสะอาดครีบระบายความร้อนทั้งหมด โดยใช้ลมเป่า และทำการประกอบกลับเข้าที่เดิม ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง เก้าศูนย์เก้า หนึ่งสองสามสี่